Better Connect บริการใหม่แบบ One Stop Service ครบจบเพียงแค่ปลายนิ้ว การใช้งาน Better Connect ให้ search www.bwg.service หรือสแกน QR Code จากภาพหน้าจอในขณะนี้ หรือสแกน QR Code ผ่านใบเสนอราคาที่ได้รับ เมื่อเข้าสู่ Web App ให้คลิกข้อความลงทะเบียน กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย จากนั้นคลิกลงทะเบียน ระบบจะส่งข้อความผ่านอีเมลไปยังลิงก์เพื่อยืนยันการลงทะเบียน เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการลงทะเบียน หากลืมรหัสผ่านต้องทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกให้คลิกลืมรหัสผ่าน จากนั้นกรอกอีเมลและคลิกยืนยันเพื่อรับรหัสผ่าน ระบบจะทำการส่งรหัสผ่านให้อีกครั้งผ่านทางอีเมลของคุณ สำหรับผู้เข้าใช้งาน Better Connect ในครั้งแรก ระบบเข้าสู่หน้ายืนยันการใช้งาน กรุณารอเจ้าหน้าที่ดูแลลูกค้าตรวจสอบข้อมูล หลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น ระบบแสดงหน้าหลักของ Web App การสั่งจองรถขนกากอุตสาหกรรม ให้คลิกเมนูสั่งจองรถ เลือกประเภทรถที่ต้องการขนส่งกากอุตสาหกรรม โปรดระบุวันที่และเวลาที่ต้องการ กรอกข้อมูลจำนวนเที่ยวรถและจำนวนคนงานตามที่ต้องการ และระบุข้อความที่ต้องการให้ดูแลเป็นพิเศษ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วน ให้คลิกยืนยันการจองรถ ระบบจะเข้าสู่หน้ารายการใบแจ้งค่าบริการเพื่อทราบจำนวนเงินที่ต้องชำระ Touch Me Trust Better Connect บริการของเราเข้าถึงง่ายสำหรับคุณ